จิ๋วมาใหม่ๆจิ๋วว่าแม่นเสียงรถอิหยังก็จะวืนๆอยู่ บัดใดแท้เป็นเสียงน้ำตกจ้ะนี่ดังอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อเบิดคืนอยู่จั่งซี้บ้านพักนี่สองหลังนี่เป็นที่นิยมของลูกค้าหลังนี้กับหลังนี้
อันเออ ธรรมชาติ
เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นหันหน้าเข้าใส่อั่น เข้าใส่แม่น้ำ สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่ฝนตก เบิ่งติล่ะพี่น้องโอ้ยตกได้ตกดี จากหนาวแล้วก็ฝนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ น้ำท่วมขัง มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อแรกสิมาอั่นเปิดอั่นเช็กระบบน้ำ สิมาเซ็ตระบบน้ำระบบไฟจ้ะ อากาศก็หนาวเย็นพี่น้องเอ้ยพู้น พู้นน้ำตกอั่นไหลลงมาตกลงมาจากบนเขาพู้นได้ยินตั้งแต่เสียงซ่าซ่าอยู่พู้นบ่แม่นอย่างอื่นเด้อพี่น้อง หนวกหูเสียงน้ำตกจ้ะ ลมก็หนาววอยๆ นี่หลังจากเซ็ตระบบน้ำแล้วยายจิ๋วก็สิได้เวลาทำความสะอาดจ้ะลูกค้ารายแรกก็สิมาวันที่ห้าเนาะ วันที่ห้าเมษายนนี่จ้ะ ไปเบิ่งกันสภาพภายในเป็นจั่งใด โอ้ย มาเปิดระบบน้ำระบบไฟเพิ่นล่ะจ้ะ ก่อนไปยายจิ๋วก็ทำความสะอาดไว้แล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามาเซ็ตระบบน้ำระบบไฟแล้วก็สิมาอั่นทำความสะอาดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ห้องน้ำห้องท่าก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะ มาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะเก็บฝุ่นเก็บหยังเพิ่น ได้เวลาเริ่มเฮ็ดงานแล้วจ้าไปใช้เงินเบิดแล้วก็กลับมาเฮ็ดงานหาเงินเท่านั้นตั่วบัดนี้ ประตูก็บวม เออ พู้นล่ะจ้ะให้เพิ่นเซ็ตระบบน้ำเรียบร้อยก่อนยายจิ๋วจั่งสิมาอั่นเริ่มทำความสะอาดจ้ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไปมื้อละหลังสองหลังกว่าสิฮอดมื้อเพิ่นมาก็สิแล้วพอดีล่ะจ้ะ เอาบรรยากาศรอบๆมาให้เบิ่งกันพี่น้องเอ้ยพู้น ท้องฟ้ากำลังสิสดใส ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงกว่าแล้วค่ำแล้วจ้ะ แดดมาบ่ทันฮอดบ้านยายจิ๋วอยู่ค่ำแล้วพี่น้องจ๋า สั่วแดดสิมาฮอด ก็เจอแดดคราวเดียวจ้ะแล้วก็มืดไปเลย พู้นเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่พู้นล่ะพู้นพู้นเลาะตีนภูเขาพู้นพู้นฝั่งพู้นพู้น ฝั่งพู้นล่ะจ้ะพู้น พู้น อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋านำบ้านนอกบ้านนาไป ได้เวลาเตรียมตัวเปิดงานแล้วก็ เตรียมความพร้อมจ้ะเซ็ตระบบน้ำระบบไฟไว้ เบิ่งติล่ะฝนตกดีดีถนนยายจิ๋วถนนก็อั่นปรับปรุงบ่แล้วจ้ะพี่น้องปีที่แล้ว ได้ส่ำนี้จ้ะ งบเบิดก่อน ค่อยเฮ็ดไปปีละนิดปีละหน่อยจ้ะ นี่ที่จอดรถเพิ่นก็ยังเป็นน้ำเป็น โคลนอยู่ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งมื้อใหม่อากาศดีๆแดดดีๆยายจิ๋วแล้วเวียกแล้วสิพาไปย่างเลาะเบิ่งผัก ผักป่าจ้ะผักป่าก็กำลังสิออกแล้วล่ะเพราะว่าหยังวะติ อากาศหนาวก็เริ่ม ถามว่าหนาวบ่ก็หนาวอยู่ดอกซุมื้อนี้แต่ว่ามันก็ใกล้สิอั่น อันนี้ไปแล้วล่ะ ความอุ่นก็กำลังสิเข้ามาแล้วจ้ะ จักหน่อยก็ได้เก็บผักป่าเท่านั้นล่ะพี่น้องจ๋า ผักป่าแถวนี้ก็บ่มีหลายอย่างดอกเพราะว่าอั่นยายจิ๋วก็หาเก็บนำอ้อมแอ้มนำหมู่นี่ล่ะพี่น้องจ๋านี่นำเพื่อนบ้านนำอั่นที่เพื่อนบ้านนี่ล่ะจ้ะ เออหรือบ่ก็อั่นไปฝั่งนี้จ้ะฝั่งนี้ก็ที่เพื่อนบ้านคือกันนี่ แถวนี้ ย่างไปพู้นล่ะนำทางพู้น เออหาเก็บผักป่ายายจิ๋วก็อยู่จั่งซี้ล่ะเพราะว่ายายจิ๋วนั่นอยู่นำป่าเนาะจักสิว่าจั่งใดเออ เราก็อยู่นำป่าก็สิว่าไปเก็บผักป่าสิว่าเข้าป่าเข้าป่าไสอีกบ้านก็อยู่นำป่าจ้ะ หากินนำหมู่นี้ล่ะจ้ะผักแถวนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่ได้มีหลากหลายจ้ะยายจิ๋วบ่ได้เข้าในป่าเนาะ กระเทียมป่านี่บ่ต้องพูดถึงจ้ะมาอยู่นี่สามปีบ่เคยเห็นกระเทียมป่า บ่รู้ว่ามันเกิดอยู่ป่าแบบใดเนาะจ้ะ อย่างที่เห็นก็สิเป็นอั่น เก็บบ่อึดบ่อยากน่ะเนาะซุปีซุปีน่ะผักบุ้งฝรั่งจ้ะผักบุ้งฝรั่ง ผักชีล้อมเออนี่บ่อึด แล้วก็อั่น ผักฟันสิงโตนี่พอได้กินอยู่จ้ะ นี่รถแคมปิ้งเพิ่นก็บ่แม่นของเจ้าของดอกพี่น้องจ๋าเป็นแคมปิ้งเขาเจ้าดอกแต่ว่าเพิ่นมาเช่าที่ของเราจ้ะเนี่ย มาเช่าที่จอดอยู่นี่เช่ารายปีจ้ะ ส่วนหลังนี้ก็บ่แม่นบ้านของอั่นบ้านพักเด้อจ้ะเป็นอั่น เป็นอั่นคนอื่นเพิ่นมาปลูกใส่แต่ว่ามาปลูกใส่ที่เราจ้ะ เพิ่นก็เลยเช่าเป็นรายปีจ้ะอืม นี่หลังนี้จั่งแม่นของเรานี่ สองหลังนี่นี่ก็อยู่ได้ห้าคนนี่ก็พักได้ห้าคนจ้ะ บ้านพักก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋านี่ พอได้มีเวียกเฮ็ดพอได้กินได้อยากนี่ หลังนี้ก็อั่น อยู่ได้สี่คนหลังนี้ก็อั่นเพิ่นเช่ารายปีเราดอกจ้ะนี่ บ้านของเราเองแต่ว่าเพิ่นเช่ารายปีจ้ะ บ่ได้ยากนำเพิ่นดอกเรื่องทำความสะอาดบ่ได้ยากจ้ะ นี่ก็เป็นเรือเรือตกปลาที่ลูกค้าเพิ่นเช่านั่นล่ะเออ เรือทั้งเบิดน่ะมีอยู่หกลำจ้ะ สิมีลำน้อยแบบนี้นั่นห้าลำ เรือเพิ่นนั่นมีมอเตอร์เนาะเวลาเช่าเพิ่นก็สิมีมอเตอร์ให้ ลำน้อยนี่ห้าลำแต่ว่าเรือใหญ่น่ะสิมีอยู่ลำหนึ่งจ้ะ เอาไปให้ลูกค้าเช่าเพราะว่าลูกค้าอยู่แถวนี้เวลาเพิ่นมาพักนี่เพิ่นก็สิเช่าเรือตกปลาจ้ะเพิ่นสิมาพากันมาพักตกปลา สิว่ามาพักมานอนค้างคืนซื่อๆนั่นบ่มาจ้ะ ส่วนมากสิเป็นลูกค้าทางเยอรมันเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิมาตกปลาล่ะจ้ะ เวลาเพิ่นมาเพิ่นก็สิเช่าบ้านพร้อมเช่าเรือพร้อมล่ะจ้ะ เป็นลูกค้าเก่ากลับมาซุปีล่ะจ้ะพี่น้องลูกค้านั่น เวลาจองเพิ่นก็จองปีนี้แล้วก็อั่นมาปีนี้แล้วก็จองปีหน้าต่อจั่งซี้ล่ะจ้ะ มีแต่ลูกค้าเก่าทั้งนั้น คุณคุณสามีก็กำลังอั่นเซ็ตระบบน้ำ มื้อนี้เอาระบบน้ำซะก่อนจ้ะ ระบบไฟเฮ็ดคราวเดียวก็แล้ว เฮ็ดเอาเองเบิดซุอย่างน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่นี่นั่นเฮ็ดกันเองบ่ได้จ้างจักอย่างจ้ะ อิหยังเสียอิหยังพังก็สามีซ่อมเองเบิดทุกอย่างสามีเพิ่น คือว่าล่ะเนาะจ้างเขาอยู่นี่มันก็แพงจ้ะแต่ว่านอกจากว่าพู้นหลังคาน่ะเนาะเนี่ยเรื่องซ่อมหลังคาเรื่องหยังนี่ ต้องจ้างเขาจ้ะนั่นหลังนั่น ปลายปีที่แล้วก็ให้เขามาเฮ็ดเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ เออหลังคานี่เราเฮ็ดเองบ่ได้จ้ะเปลี่ยนเองบ่เป็น ต้องจ้างเขา แต่ว่าระบบอย่างอื่นนั่นเฮ็ดกันเองเบิดจ้ะ ถ้าจ้างเขานั่นบ่เหลือดอกพี่น้องจ๋าค่าจ้างเขาเจ้าก็แพงแพงค่าจ้าง อยู่นี่เพิ่นคิดเป็นรายชั่วโมง สั่วสิเฮ็ดอย่างหนึ่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ก็เป็นเงินหลายจ้ะ แต่จิ๋วเคยจ้างเพิ่นนั่นนั่น นั่น จ้างเพิ่นทาสีบ้านนั่นนั่นหลังหนึ่ง นี่อีกหลังหนึ่ง เป็นช่างอั่นคนฟิลิปปินส์เพิ่นมาอั่นรับจ้างแต่สองปีที่แล้วพู้นจ้ะ เนี่ยสองหลังนี่ เนี่ยหลังนั่นหลังสีเทาๆนั่นกับหลังนี่ สองหลังนี่ เฮ็ดงานอยู่สามมื้อทาสีอยู่สามมื้อจ้ะทาตั้งแต่ภายนอกเด้ภายในบ่ได้ทาจ้ะ ทาแค่ภายนอกอย่างเดียว สองหลัง มาเฮ็ดสองคนแล้วก็เฮ็ดงานอยู่สามมื้อ เป็นแสนพู้นเด้พี่น้องจ๋าตั้งแต่ค่าจ้างช่างนั่นบ่เกี่ยวกับสีที่เราซื้อเองเด้เออ สีของเราเองค่าตั้งแต่ค่าแรงเขานั่น เป็นแสนพู้นน่ะส่ำนี้หนึ่ง เออเพราะฉะนั้นแล้วอิหยังเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดจ้ะอยู่นี่ค่าจ้างเพิ่นแพงเนาะ คือว่าล่ะจ้ะถ้าสิจ้างเพิ่นเบิดทุกอย่างมันก็จ้างได้อยู่ดอกแต่ว่ามันสิบ่เหลือเงินเนาะเฮ็ดแล้วก็สิบ่เหลือเอาไปไว้เป็นค่าจ้างเขาเบิด การเซ็ตระบบน้ำเนาะจ้ะ อยู่นี่อั่นบ้านหลังนี้เพิ่นสร้างก็ได้หลายปีแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าระบบน้ำเพิ่นก็สิอั่นอยู่ใต้อันนี้จ้ะเวลาสิเซ็ตระบบคุณสามีก็ต้องมุดเข้าไปในนี่จ้ะอันนี้เป็นระบบเก่าเพิ่นบ่ทันได้เปลี่ยนจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าหลังนี้น่ะเปลี่ยนแล้วหลังนี้เปลี่ยนระบบทุกอย่าง ขึ้นมาไว้อยู่ในห้องพักจ้ะ นั่นเวลาเพิ่นไปอั่นเฮ็ดเพิ่นก็ต้องมุดเข้าไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะความลำบาก <laughs> ความบ่สะดวกสบายแต่ว่าแต่ว่าก็บ่ได้อั่นเปลี่ยนระบบจ้ะว่าสิพากันเฮ็ดระบบใหม่อยู่ หลังนี้ก็มุดคือกันพี่น้องจ๋านี่หลังนี้ หลังนี้ถึงเพิ่นสิอั่นบ่แม่นบ้านเราแต่ว่าเพิ่นเช่าที่เรา ถึงเวลานั้นอั่นเราก็เซ็ตระบบน้ำระบบอันนี้ให้เพิ่นคือเก่าล่ะจ้ะนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่เนาะเพิ่นอยู่ประเทศอื่นพู้นจ้ะ เวลานั้นเราก็ใกล้หน้าหนาวเราก็มาปิดระบบน้ำให้เพิ่นเพราะว่าย้านท่อย้านหยังเพิ่นแตก ถึงเวลาเปิดเราก็เปิดให้เพิ่นคือกันจ้ะเพราะว่าเราบ่รู้ดอกว่าเพิ่นสิมายามใดเพราะว่าเพิ่นนั่นเช่ารายปีไว้นี่หลังนี้ก็คือกันจ้ะนี่หลังนี้ระบบวาล์วน้ำนี่ปิดเปิดนี่สิอยู่ข้างล่างจ้ะนี่เป็นระบบเก่าพวกนี้สร้างแต่หลายปีพู้นล่ะจ้ะเพิ่นใช้ระบบเก่ากันก็เลยบ่ค่อยสะดวกปานใดนี่อีกหลังหนึ่งหลังใหญ่นี่ก็สิมุดมุดใต้ใต้บ้านพักคือกันจ้ะอันนี้ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นคือกันเด้อพี่น้องจ๋านี่ระบบวาล์วน้ำนี่ถึงเพิ่นสิเช่าของเราอั่นเช่าที่เราแต่ว่าบ่แม่นอั่นบ้านเราก็ต้องดูแลให้เพิ่นคือกันจ้ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นยายจิ๋วก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะช่วงใดมีงานก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋านี่กระโดดหลังนั่นเข้าหลังนี่อยู่หั้นล่ะช่วงใดมีลูกค้าน่ะบ่ได้ไปทางอื่นดอกเฮ็ดสวนแล้วก็มาทำความสะอาดเออทำความสะอาดแล้วก็เข้าสวนมื้อใดอั่นอยากเก็บผักป่าก็ไปเก็บผักป่าช่วงใดอั่นเห็ดเกิดก็ไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องจ๋านี่ยายจิ๋วก็อยู่จั่งซี้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติจั่งซี้ถามหาหมู่บ่มีดอกจ้ะบ่มีหมู่เด้อยายจิ๋วบ่มีหมู่จ้ะคนไทยก็บ่มีแถวนี้จ้ะมีเพิ่นก็อยู่ในเมืองพู้นอยู่ในเมืองวนดาพู้นมีอยู่ดอกจ้ะสองคนคนสองคนนี่ล่ะสิว่าหมู่ก็บ่แม่นให้ว่าคนรู้จักซะเนาะเออนั่นหลังนี่เวลาเข้าไปก็สิมุดอันนี้เป็นเศษซากหลังคาเด้อจ้ะหลังคาเพิ่นเปลี่ยนไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าหนาวพู้นอันบ่ทันได้พากันเก็บอยู่จ้ะกลับมาจากกรีดก็บ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าหยังเพราะว่าอั่นฝนตกจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ทันได้เก็บได้เมี้ยนอยู่นี่จั่งค่อยค่อยเก็บไปโอ้ยไปมุดเข้าไปเฮ็ดอยู่ข้างในพู้นล่ะคุณสามีนี่ล่ะนี่นี่นี่ป่าป่าผักยายจิ๋วนี่อยู่นำหมู่นี่แม่นเบิดจ้ะทุ่งผักเด้อนี่จักหน่อยนี่เต็มทุ่งล่ะจ้ะพี่น้องดอกฟันสิงโตนี่สิขึ้นเหลืองเต็มทุ่งเลยยายจิ๋วสิพามาเก็บตอนนี้ถามว่าออกแล้วไปอั่นผักฟันสิงโตก็ออกแน่ล่ะจ้ะแต่ว่าหั้นบ่ทันใหญ่พี่น้องจ๋าเพิ่นเพิ่งอั่นเพิ่งอากาศเพิ่งสิอุ่นเนาะอากาศเพิ่งสิอุ่นนี่ล่ะก็เป็นเขตแดนเขตแดนของเพื่อนบ้านนี่คลองน้ำน้อยนี่เออฝั่งนี้ก็สิเป็นที่ของเพื่อนบ้านจ้ะจักหน่อยยายจิ๋วสิพามาเก็บผักจ้ะพี่น้องจ๋าเอาไว้มื้อใหม่ก่อนแดดออกก่อนตอนนี้ก็หนาวหนาวจ้ะตอนนี้ย่างอั่นเบิ่งนำเพิ่นก่อนเพิ่นเซ็ตระบบน้ำเสร็จแล้วยายจิ๋วก็จั่งสิเข้าทำความสะอาดจ้ะมื้อนี้ก็สิทำความสะอาดได้แค่หลังเดียวเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้องเออเพราะว่าค่ำแล้วเนาะจักหน่อยก็สิว่าไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอู้ยบรรยากาศถ้าแดดออกนี่สวยคักจ้ะพี่น้องจ๋านี่นี่ล่ะหนองน้ำนี่ยายจิ๋วไว้ถ้าใส่มองพู้นเรือยายจิ๋วก็พากันจอดไปพู้นล่ะพู้นพู้นหลังอั่นพุ่มไม้โซนนี่พู้นล่ะปกติก็สิมาจอดนี่ล่ะแต่ว่าอั่นเวลาน้ำมันลงอะเนาะแถวนี้มันตื้นเออมันสิเอาเรือออกบ่ได้ถ้ามื้อใดน้ำลงแล้วเราบ่ได้ย่างมาเบิ่งมันสิเอาเรือเข้าเรือออกยากก็เลยเอาจอดไว้พู้นจ้ะจอดไว้พู้นน้ำมันสิลึกกว่า พู้นเพื่อนบ้านยายจิ๋วพู้นพู้น เพื่อนบ้านเพิ่นพู้น อยู่กันส่ำนี่จ้ะบ่ได้เป็นอั่นชุมชนใหญ่ โอ้ย ได้ยินแต่เสียงน้ำตกพี่น้องเอ้ยจะแม่นหนวกหูแต่ละมื้อแต่ละเว็น ยายจิ๋วมาใหม่ๆยายจิ๋วว่าแม่นเสียงรถอิหยังก็จะวื่นๆอยู่ บัดใดแท้เป็นเสียงน้ำตกจ้ะนี่ดังอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดมื้อเบิดคืนอยู่จั่งซี้อื้อ ธรรมชาติก็ธรรมชาติโพด นี่อันบ้านพักนี่สองหลังนี่เป็นที่นิยมของลูกค้าหลังนี้กับหลังนี้ เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นหันหน้าเข้าใส่อั่น เข้าใส่แม่น้ำ นี่ เพิ่นอยู่ติดแม่น้ำจ้ะแล้วเพิ่นก็สิเห็นวิวเห็นหยังเนาะอันนี้สิเป็นอั่นสองหลังนี่สิราคาสูงกว่า หลังอื่นจ้ะเพราะว่าวิวดี เออนี่หลังนี่ก็ระบบน้ำก็อยู่อั่น ใต้บ้านพักคือเก่าจ้ะนี่ก็สิมุดเข้าไปนี่คุณสามี มีหน้าที่มุดเข้ามุดออกเออ ไปเฮ็ดไปเฒ่าเอ้ย ใกล้สิได้เกษียณแล้วล่ะ อ่าจ้ะพี่น้องจ๋ามาให้เบิ่งนำกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า